4 ปีนะมีอาการปวดเข่าเนี่ยเรื้อรังสลับไปสลับมา แต่ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยมีอาการปวดข้างขวาเนี่ยมากกว่าข้างซ้ายนะแล้วก็ปวดแล้วเวลาเดินก็จะเจ็บละนั่งเฉยๆมันไม่เจ็บอ่ะแต่ว่าเวลาเดินมันก็จะเจ็บใช่ไหมฮะเนาะเนี่ยฟังนะแม่นะเข่าเนี่ยปกติมันจะมีกระดูกอ่อนอยู่แบบนี้นะกระดูกอ่อนเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับยางในการกันกระแทก เข่าเสื่อมนี่คืออะไรเข่าเสื่อมก็คือว่ากระดูกอ่อนเนี่ยมันหายไปแล้วมันสึกนะที่ว่าสึกนี่คือกระดูกอ่อนเนี่ยปกติมันจะต้องมีขาวๆแบบนี้เนาะเคยกินกระดูกหมูใช่ไหมจ๊ะที่ไออ่อนๆที่มันกึบกึบกึบอร่อยๆนะกระดูกอ่อนเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนกับยางกันกระแทกเพราะเข่าเสื่อมนี่คือผิวข้อมันสึกไป พอสึกไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้กระดูกเนี่ยมันชนกัน สาเหตุที่ปวดในข้อเข่าเสื่อมมี 2-3 เรื่องนะหนึ่งก็คือกระดูกมาบี้กัน เลยทำให้อาจจะมีรอยแคลกรอยแตกของกระดูกได้ อันที่2ก็คือว่ามันจะกระตุ้นเยื่อบุข้อให้มีการอักเสบเลยทำให้มีน้ำอยู่ในข้อได้ อันที่3ก็คือบางทีมันมีกระดูกงอกขึ้นมาตรงนี้มันไปเบียดเส้นเอ็นเลยทำให้กระดูกงอกแล้วก็ไปเบียดเส้นเอ็นทำให้เส้นเอ็นมันอักเสบแล้วก็ปวดได้บางทีจะปวดแถวๆด้านในเข่าเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างเยอะ อันที่4ก็คือบางครั้งเนี่ยกระดูกมันบี้กันหนักๆเข้าเนี่ยกระดูกมันบวมน้ำขึ้นมาก็ทำให้คนไข้เนี่ยเจ็บจนเดินไม่ได้ก็มี นะงั้นพอมาดูเอ็กซเรย์ของคนไข้รายนี้นะเนี่ยพอมาดูเอ็กซเรย์นะนิดนึงเนาะ เนี่ยนะพอดูเอ็กซเรย์นะ อันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาถ้าข้างซ้ายเนี่ยถ้าเกิดกระดูกอ่อนตรงนี้ดีมันก็จะทำให้ข้อเนี่ยมีช่องว่างแต่ช่องว่างตรงนี้ก็น้อยลงนะแต่ด้านในเนี่ยเห็นไหมเริ่มกระดูกเริ่มมาชิดกันมากขึ้นแต่พอมาดูข้างขวาเห็นไหมกระดูกบี้กันเลยชนกันแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วร่างกายชดเชยก็สร้างกระดูกงอกนี้ขึ้นมา นิดนึง นะเพราะฉะนั้นไอ้ข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยก็ประมาณได้ที่3ข้างขวาเนี่ยประมาณได้ที่4เนาะก็คือหมายความว่าไงคือหมายความว่าผิวข้อเนี่ยมันชนกันแล้วมีการสึกไปหมดละเพราะฉะนั้นพวกนี้เวลานั่งเฉยๆคนไข้จะไม่เจ็บเลยแต่ว่าพอยืนเอาแล้วกระดูกมันบี้กันเนี่ยเลยทำให้ปวดนะครับนะเพราะฉะนั้นแนวทางในการรักษาเนี่ยขั้นต้นอันที่1ก็คือว่าอาจจะทานยาแก้ปวดฉีดยาแก้ปวดแก้อักเสบเนาะหรือว่าอาจจะฉีดน้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมหรือว่ายาลดไออักเสบทั้งหลายหรือว่าไอเกล็ดเลือดทั้งหมดเนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือแค่ลดปวดอย่างเดียวนะ เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะที่4แล้วเนี่ยในระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยการรักษาคือการผ่าตัดจะดีที่สุดก็คือเปลี่ยนข้อเทียมเพราะว่าการไม่ว่าจะเป็นการหนึ่งก็คือฉีด PRP หรือว่าเกล็ดเลือดความเข้มข้นสูงที่เขาโฆษณาเยอะๆเนี่ยกับอันที่2ก็คือฉีดเกี่ยวกับเรื่องของ น้ำหล่อเลี้ยงข้อเทียมพวกนี้ระยะที่4เนี่ยมันก็แค่บรรเทาปวดแค่นั้นเองอาจจะได้สักเดือน2เดือนก็กลับมาปวดอีกนะครับเนาะนั้นอันที่1ก็คือถ้าเกิดยาสเตียรอยด์เหมือนกันก็คือก็แค่บรรเทาอาการชั่วคราวแต่ระยะยาวจริงๆแล้วเนี่ยคือน่าจะผ่าตัดเป็นข้อเทียม มีคนไข้หลายคนนะถามมาว่ากลูโคซามีนคอลลาเจนงาเขียวงาขาวงาดำได้ผลหรือเปล่า เมื่อกระดูกมันสึกไปหมดแล้วเนี่ยยาพวกนี้ไม่มีประโยชน์เลยนะ ก็คือไม่จำเป็นต้องกินเลยนะฮะนะเมื่อกระดูกมันสึกไปหมดแล้วเนี่ยกินไปก็ไม่รู้จะบำรุงอะไรอ่ะเพราะมันไม่มีกระดูกอ่อนให้บำรุงอยู่แล้วนะฮะนะ เพราะฉะนั้นยาเสริมก็ต้องจำเป็นต้องกิน นะครับเนาะประเด็นสำคัญที่สุดเนี่ยการรักษาที่ไม่ผ่าตัดที่ได้ผลที่สุดสำหรับคน ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมคือต้องไปลดน้ำหนัก ถ้าเกิดน้ำหนักเยอะเนี่ยน้ำหนักมันก็จะลงข้อเข่านะการลดน้ำหนักดีกว่าการกินยาทุกอย่าง นะอันนี้คือ 1 ลดน้ำหนัก 2 ก็คือต้องไปปรับพฤติกรรม พฤติกรรมที่ต้องไปปรับคืออะไรบ้างก็คือ 1 ห้ามไปคุกเข่า ขัดสมาธิเพียบ หรือนั่งยองๆกับพื้นเนี่ยไม่ได้ งั้นเวลานั่งต้องนั่งเก้าอี้ที่มีพนักพิงนะแล้วก็ไปนั่งยองๆก็จะเจ็บเยอะเพราะว่าการนั่งยองๆเนี่ยจะทำให้เข่าเนี่ยงอเยอะพอเข่างอเยอะกระดูกไอ้สะบ้าเนี่ยก็ไปเสียดสีกับกระดูกเนี่ยมากขึ้นก็ทำให้คนไข้มีเจ็บมากขึ้นนะครับนะ งั้น 1 ลดน้ำหนักปรับพฤติกรรม แล้วก็ทานยาเมื่อมีการปวดแค่นั้นเองแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีอักเสบมากปวดมากประคบเนี่ยคือประคบเย็นเนี่ยจะดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดประคบร้อนเนี่ยมันจะอักเสบมากขึ้นก็จะไม่ปวดบวมมากขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคนะครับ